สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบรถจิ๊บนะครับ ว่าวิ่งไกลเท่าไหร่นะครับ ในด่านนี้นะครับ ทางด่วน เอามาลองกันเลยนะครับ อันนี้แบบอัพสุดนะครับ มาลองเลย จะดูไปประมาณ น่าจะเกินพันเมตรนะครับ ไปมีพวกคนในในเฟซผมเขาเขาเคยเล่นเกมนี้แต่ มันเขาบอกว่าเครื่องผมติดเครื่องเขาติดไวรัสนะครับ ก็คือเลยบอกให้ผมว่าอยากรู้ว่ารถจิ๊บนี้ถ้าอัพเต็มสุดนี่มันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ เอาอะไรขึ้นแล้วครับ ไม่เป็นไรครับปล่อยมันไปครับ เรามาเราจะมาดูที่ว่าจะได้กี่เมตรนะครับ ผมก็มีรถทุกคันแล้วนะครับ คือคือจุดประสงค์ผมนี่คือต้องการให้เขาให้ให้ทุกคนรู้ว่า ว่ารถรถแต่ละคันวิ่งได้ไกลเท่าไหร่แล้วก็เร็วความเร็วของมัน แต่ไม่ใช่ผมว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับมันมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือแบบอยากรู้มันวิ่งได้กี่เมตร น้ำมันลดน้อยหรือเปล่า อะไรพวกนั้นนะครับ ถ้าเป็นรถที่แบบ วิ่งได้ไกลแล้วก็ แถมดี ไม่ใช่แบบ วิ่งได้ไกลแล้วก็น้ำมันลดช้าอะไรพวกนั้นนะครับเดี๋ยวต้องถอยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอยนะครับ กลัวน้ำมันหมดระหว่างทาง เดี๋ยว มีคนอาจจะได้มากกว่าผมก็จริงครับ อันนี้ผมแค่ทำ ทำเพื่อความอยากรู้ครับ เพื่อนเพื่อนผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ เครื่องไวรัสเข้า โอเค โอ้โอ้ตายผมไม่นับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอ โอเคครับ มันเริ่มมันเริ่มที่พันสามเหมือนเมื่อกี้ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วพันสามเท่าไหร่แต่ผมเอาพันสามห้าห้าไม่ใช่หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสามนะครับ เพื่อ คือต้องเริ่มใหม่ครับ ผมเลยตัดคลิปเพื่อ ดูจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ บางบางคนจะนึกว่าเออบอกบอกว่าผมเล่นเล่นไม่เก่งครับเพราะจริงๆผมก็ยังเล่นได้ครับ โอ้ยเดี๋ยวแต่ตอนนี้ต้องถอยก่อนนะครับ เพื่อเพื่อความชัวร์ครับ นี่ครับ รถบางคันอาจจะไม่ไหวก็จริงครับ แต่บางคันนี้ก็มีคุณสมบัติอยู่ครับ โอเคหมดน้ำมันหมดแล้วครับมีคนอาจจะเล่นได้มากกว่าผมก็จริงนะครับใครเล่นได้มากกว่านี้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ งั้นผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ